สบายดีพี่น้อง ข้อยเองผาง สุภัคษร มื้อนี้กะแต่งเพลงใหม่มาต้อนมาฝาก ทุกวันศุกร์คือเก่าพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แด่เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังแฮงใจ เพลงนี้มีชื่อว่า เที่ยวบินสายน้ำตา เฮาไปฟังกันเบิ่งเนื้อหาสาระมันสิเป็นแบบใด
GT แอร์ไลน์ มันพาใจอ้ายค่อยๆเงียงๆ ยามเมื่อได้ยินเสียงเฮือบินอุ่นเครื่อง ใจแห่งอาวรณ์ เมื่อเธอเปียยนต์ เบิ่งหน้าคนฮักสิไกลไหลจร บ่าพายกระเป๋าก้าวขาหำฮอน ใจวีใจวอนเป็นห่วงนำสาว GT แอร์ไลน์ สิพาอ้ายไกลว่าไต่แล้วน้อง ยกมือเอิ้นสั่งน้อง เบิ่งสายตาฟ้องดึงจ้องผู้บ่าว ยามยนต์เคลื่อนย้าย มันบีบหัวใจคิดฮอดเจ้าเจ้า นั่งเบาะข้างป่องเอมใจเหงา ตาส่องแนมสาวเป็นห่วงกังวล แนมเบิ่งศาลา เห็นน้องยกมือลาใจสั่น ยนต์กะสิขึ้นพาห่างไกลกัน ยินกัปตันบอกยนต์ออกใจมน ขึ้นสู่เทิงฟ้า เห็นเมฆายิ่งห่วงแฟนตน มือกุมหน้า น้ำตาย้อยหล่น ฮอดบ่อ้ายผู้อ้ายคนเลยใจ GT แอร์ไลน์ น้ำตาอ้ายไหล เช็ดแล้วเช็ดอีก เหมือนพระพรหมลิขิต ขีดเส้นฮักอ้ายต้นทางหัวใจ นั่งท่าเที่ยวบิน เหลือเพียงกลิ่นเคยหอมติดกาย ขึ้นเครื่องต่อยูไนเต็ดแอร์ไลน์ มุ่งสู่ที่หมายปลายทาง LA แนมเบิ่งศาลา เห็นน้องยกมือลาใจสั่น ยนต์กะสิขึ้นพาห่างไกลกัน ยินกัปตันบอกยนต์ออกใจมน ขึ้นสู่เทิงฟ้า เห็นเมฆายิ่งห่วงแฟนตน มือกุมหน้า น้ำตาย้อยหล่น ฮอดบ่อ้ายผู้อ้ายคนเลยใจ GT แอร์ไลน์ น้ำตาอ้ายไหล เช็ดแล้วเช็ดอีก เหมือนพระพรหมลิขิต ขีดเส้นฮักอ้ายต้นทางหัวใจ นั่งท่าเที่ยวบิน เหลือเพียงกลิ่นเคยหอมติดกาย ขึ้นเครื่องต่อยูไนเต็ดแอร์ไลน์ มุ่งสู่ที่หมายปลายทาง LA ฝากกดไลค์ ใส่กดแชร์ กดติดตามให้แด่เด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังแฮงใจ เพลงนี้กะจบไปแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอเอ่ยคำว่า สบายดี